มื้อนี้ได้อิหยังอ้ายเอบ
ไส้หมูไส้อ่อนพี่น้องครับ
ป๊าด ได้ไส้อ่อนพี่น้องจ๋าป๊า
แม่น
ด ร้อนร้อนเลยเป็นตาแซ่บ
กับบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง อยู่ท้องไร่ท้องนาครับ มา
ทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศพี่น้องพู้นน่ะ
จวดจ๊าดฟาดบึ้มเลย
บรรยากาศเขียวชอุ่ม
ไสล่ะมีดเราไปไสล่ะ
อืมเป็นตาแซ่บคักพี่น้อง
มีดมาหั่นแหน่เร็ว โอ๊ยร้อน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  มา เอาเลย ซั่วเลยพี่น้อง
อืม พี่น้องเบิ่งพู้นน่ะ ไส้อ่อนร้อนร้อน
ไส้อ่อนร้อนร้อนเลย
น้ำลายไหลเป็นตาแซ่บคัก
อื้อฮือ เบิ่งแหน่พี่น้องมันเยิ้มๆเลย
อืม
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 อืม อืม ผัก
อืม เอ้า ซอยแหน่อ้ายเอบ อื้อ
นะ
อืม มา มานี่ มาจามมานี่ อืม ซอย อืม ร้อนร้อนเลยพี่น้องจ๋าพู้นน่ะ ว้าย แซ่บแซ่บนำกันเด้อพี่น้องจ๋า ตุ้ยน้ำจิ้มพี่น้อง น้ำจิ้มรสเด็ด อืม ไป อืม
หอมกลิ่นไอ้หมักเครื่องเทศนะเฮ้ย ใบมะกรูดอืม
หอมกลิ่นข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว แล้วก็กระเทียม ใส่ตะไคร้นำเด้อพี่น้อง
อืม
อืม
อืม หือ อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม อืม พี่น้องไส้เด้งเด้ง จิ้มแจ่วบัดนี้
อืม กรุบๆเลย
อืม พี่น้องจ๋า ไป
หมัก
อืม
หมักไว้แต่เมื่อคืนพี่น้องมันเลยนิ่ม
หอม ๆ พี่น้อง หอม ๆ มัน ๆ
อืม
อืม ร้อนร้อนเลยพี่น้อง
กินกินแบบกินมาก่อนเลยแบบ ชวนแบบ บ่กินแซ่บจั่งใด
ไป อื้อฮือ
อะอื้อฮือถั่วก็สดๆเลยพี่น้องกรอบกรอบ